เสร็จไปอีกหนึ่งคันนะครับโฟล์ค T5 คันนี้มาใส่ชุดที่นอนนะครับ ใส่เป็นชุดที่นอนปรับเป็นตัว U ได้ นะครับแล้วก็ปรับเป็นที่นั่งสองแถว ข้างหน้ายังคงของเดิมเอาไว้ฝ้าเพดานเหมือนเดิมนะครับคันนี้ไม่ได้เจาะพื้นไม่ได้เจาะตัวรถเลยนะครับ ก็เป็นงานที่สั่งทำแล้วก็เข้ามาใส่ แต่ว่ามีแก้นิดนึงแก้เบาะจะยากเพราะว่าต้องเว้าเข้ารูป อันนี้ช่างทำเบาะก็ถือว่าทำมาดีมากนะแต่ตอนแรกก็แก้ไปนิดนึงนะฮะ ก็กะว่าวันเดียวเสร็จแต่ไม่เสร็จนะครับ น้องเขาก็เลยต้องเปิดโรงแรมนอนรอ คืนหนึ่งแล้ววันนี้ก็มาจบงาน แต่เกือบไม่จบเพราะว่า น้องเขาอยากจะปูพื้นเพิ่มด้วย <laughs> เดี๋ยววันหลังจะมาปูพื้นเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ลิ้นชักสองข้าง ตรงนี้เป็นกล่องที่สามารถยกออกมาได้เลย ยกออกไปใช้ข้างนอกได้ นะครับ กล่องกลางก็ยกออกมาได้เลยนะครับ เผื่อวันไหนที่เราจะ ขนจักรยานไปก็ ร่องกลางนี้จอดจักรยานได้นะครับตัวนี้ก็ย้ายไป วางไว้ ด้านหน้าได้นะครับ จบไปอีกคันครับแบบง่ายๆครับขอบคุณครับ ก็ง่ายๆครับคันนี้ จบที่ 18,000 บาท ก็สำหรับคนที่มีรถ ใหม่ๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นโฟล์คหรือจะเป็น H1 ก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ